สวัสดีครับ ท่านนักลงทุนในหุ้นเทรดเดอร์ รวมทั้งเพื่อนๆในช่อง YouTube ทุกท่านครับ สวัสดีแฟนคลับ สมาชิก Facebook กลุ่มส่วนตัวป๋าเนตรเทรดหุ้น และเหรียญ cryptocurrencies ทุกท่านครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้จะนำเสนอในเรื่องของความสำคัญของเส้น horizontal line สำหรับ graph technical analysis การวิเคราะห์กราฟทางเทคนิคเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีเส้นสำคัญสองเส้น เส้นแรกก็คือ horizontal line เป็นเส้นแนวนอน เส้นแนวนอนนี้ก็จะเป็นเส้นแสดงช่วงเวลาและระดับราคาของหุ้นนะราคาใดราคาหนึ่ง อีกเส้นหนึ่งก็เป็นเส้นแนวตั้ง vertical line ก็เป็นเส้นแสดงช่วงราคาณเวลาใดเวลาหนึ่ง ทั้งสองเส้นนี้ก็จะเป็นแกนหลักของกราฟหุ้น โดยมีเส้นแนวนอนเป็นฐานราคาและทิศทางของหุ้น ซึ่งจะมีเรื่องสำคัญและก็เคล็ดลับซ่อนอยู่ในการวิเคราะห์กราฟทางเทคนิค ก็จะถือได้ว่าเส้นแนวนอนเนี่ยก็จะเป็น indicator สำคัญในตัวของมันเองด้วย ก่อนอื่นก็ไปดูทิศทางของหุ้นนะครับ ทิศทางของหุ้นเนี่ยมันก็จะมีสามทิศทาง ก็จะมี Up trend Down trend แล้วก็ Sideways Up trend นี้ก็จะเป็นทิศทางขาขึ้น Down trend ก็เป็นทิศทางขาลง Sideways ก็เป็นทิศทางที่จะเบนออกไปทางด้านข้าง ในเรื่องทิศทางของหุ้นนี่ก็จะได้นำกราฟหุ้น ลีโอมาเป็นตัวอย่างนะครับ นี่ก็เป็นกราฟหุ้น ลีโอ ตัว Up trend นี่ก็คือหุ้นพุ่งขึ้นไปด้านบน หัวลูกศรแสดงทิศทางอยู่ ส่วน Down trend ก็หัวลูกศรนี่ก็ชี้ลงมาทางด้านล่าง ก็เป็นทิศทางขาลง ส่วน sideway ก็ออกไปทางด้านข้างทางขวามือ ส่วนไปปลายกราฟนี่ก็จะเป็น down trend ตอนนี้ก็ถ้าแปลความหมายของกราฟก็คือหุ้นกำลังอยู่ในช่วงขาลง down trend นะครับในเรื่อง horizontal line นี่มันก็จะแบ่งเป็นเป็นสองลักษณะ ก็เป็น support line คือเส้นแนวรับ Resistance line ก็จะเป็นแนวต้าน ผมได้นำกราฟ DTCENT มานำเสนอเพื่อ จะให้พวกเราได้เห็นว่า เส้นแนวรับแนวต้านมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ที่เลือก กราฟ DTCENT มานำเสนอเนี่ยเพราะเป็นหุ้นใหม่เป็นหุ้น ไอ พี โอ กราฟยังไม่มีความซับซ้อนเท่าไหร่ แล้วก็จะมองเห็น เส้น แนวรับแนวต้านได้ว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไง อธิบายก็จะเข้าใจได้ง่ายนะครับ DTCENT เนี่ย ก็เริ่มเข้าเทรดในตลาด จากจุดที่หนึ่งราคาจะ ทิ้ง ร่วงลงมาเลยวันแรกอะที่เปิดเทรด แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่วันซ้อน ร่วงลงมาตลอดเลย จากจุดที่หนึ่ง ร่วงลงมาที่จุด A เสร็จแล้ว จุด A หุ้นก็ rebound ขึ้นไปที่จุด B นี่วันนี้ก็ได้เส้น Support line หนึ่งเส้นแล้ว ก็คือจุด A เนี่ย จะเป็นจุดที่ จะเป็นแนวรับแล้ว เพราะหุ้นมัน เด้งขึ้นไป จากจุด B นะครับ จากจุด B เนี่ยหุ้น ร่วงลงมา ร่วงลงมาก็ มาถึงเส้น แนวรับ แต่ไม่หลุดเส้นแนวรับ เมื่อเมื่อหุ้นมาเดินอยู่ตรงจุด C ปั๊บเนี่ยเราก็จะได้ ตรงจุด B เนี่ยก็ตีอีกเส้นหนึ่ง ก็เป็นเส้น แนวต้าน นะครับ จากจุด C เนี่ย หุ้นก็จะ เปลี่ยนทิศทาง กระเด้งขึ้นไป ไปถึงจุด D จาก C ไป D เนี่ย มันจะผ่านเส้น แนวต้านนะเส้นแนวต้านคือเส้นตรงจุด B เนี่ย มันผ่านขึ้นไปก็แสดงว่ามันทะลุเส้นแนวต้านขึ้นไป แต่ทะลุได้แค่ วันเดียว ราคาก็ ร่วงลงมา แต่เราจะเห็นว่าราคาร่วงลงมาเนี่ยมัน มันมาผ่านแนวรับ นะเส้นแนวต้านตรงนี้มันกลายเป็นเส้นแนวรับไปแล้วเพราะหุ้นมันทะลุขึ้นไป มาผ่านแนวรับยังไม่ผ่านก็มีเส้น ตรงนี้ แท่งแดงตรงนี้ อันนี้ ทะลุแต่ทะลุร่วงลง นะครับ จากที่เป็นแนวรับก็กลับกลายเป็นแนวต้าน เห็นไหมครับ เนี่ยหุ้นมันเส้นทางมันไปเส้น แท่งเขียวแท่งนี้ก็พยายามจะ ทะลุ แนวต้านตรงนี้ ทำไปทำมาก็ ทะลุไปทะลุมา ก็มาร่วงลงมา ร่วงลงมาร่วงลงมาร่วงลงมาจนมาถึง แท่งนี้ นี่ครับ แท่งนี้นี่ ลงมาทดสอบแนวรับ แนวรับรับไม่อยู่ หุ้นทะลุร่วงลงมาเลย เสร็จแล้วร่วงลงมาถึง จุดที่สอง นะครับเราได้เส้น แนวรับ แนวต้านสองเส้นแล้วนะครับ ต่อไป เมื่อจุดที่สองเนี่ย เราก็จะได้เส้น แนวรับเส้นใหม่ เพราะว่าหุ้น มันไม่ได้ร่วงลงต่ำกว่าเส้นนี้ หุ้นมีการ เด้งขึ้นไปพักตัวแล้วก็ เด้งขึ้นต่อไปเนี่ยจากจุดที่สอง ไปถึงจุด F ตรงจุด F เนี่ย เราจะเห็นว่า แนวแท่งเทียนแท่งนี้ทะลุ ผ่าน ผ่านเส้น แนวต้าน เนี่ยเส้น A C E เนี่ย ยาวมาถึงตรงนี้จนมาถึงจุด F เนี่ยไอ้ตรงนี้ แต่เดิมก็เป็นแนวรับเดี๋ยวนี้ก็เป็นแนวต้าน ผ่านขึ้นไปแต่แต่ไม่ไม่ทะลุ กลับลงมา แล้ววันล่าสุดเนี่ยก็ มาพักตัวอยู่ นะครับ เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเส้นแนวรับแนวต้านเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ง่ายๆเลยนะครับ ต่อไป Rebound กับ Reversal Rebound กับ Reversal เนี่ยส่วนใหญ่คนก็จะ พูดแล้วก็ ไม่ไม่เข้าใจความหมายของมัน Rebound เนี่ย มันก็หมายถึง การการเด้ง Reversal นี่ก็เด้งเหมือนกันแต่มันเด้งต่างกันเอากราฟ DTCENT เนี่ยมา ให้ดูนะครับ กราฟเก่านี่แหละ เราจะเห็นว่า จากจุด A เนี่ย มันมี Rebound ขึ้นไป Rebound ขึ้นไปที่จุด B Rebound ก็คือการเด้ง เด้งเฉยๆครับ เด้งแล้วก็ไม่รู้ว่าทิศทางในอนาคตต่อไปข้างหน้าเนี่ย มันจะเป็นยังไง แต่ในกรณีนี้เนี่ยพอมันเด้งไปถึงจุด B ปั๊บเนี่ย มันก็ร่วงลงมา นี่เด้งเด้งอย่างเดียว ส่วนจากจุด C เนี่ย มันเด้งขึ้นไป จนถึงจุด D มันมันเด้งมันไม่เด้งเปล่า มันทำตัวเป็น Reversal คือการกลับตัว จากจุด C เนี่ยเราจะเห็นว่าเด้งขึ้นไปแล้วก็มีการพักตัวนิดหน่อย แล้วก็เด้งต่อขึ้นไป แล้วก็ เด้งต่อขึ้นไปเนี่ย ก็คือหมายถึงว่ามันเด้งแล้วมันมีการพักตัวแล้วมันเด้งขึ้นต่อไปเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นการกลับตัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยการกลับตัวในชุดแรกเนี่ยก็ยังไม่ค่อยแข็งแรง มากลับตัวในชุดที่สองเนี่ยยืนยันว่ามันไปถึงจุดดีแล้วเนี่ย เออมันกลับตัวแน่ แต่ทั้งการ rebound ทั้งการ reversal เนี่ย มันไม่ใช่ เป็น หลักประกัน ที่ว่ามันทำลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะเป็นขาขึ้นไปถาวรนะมันจะเป็น up trend ขึ้นไปถาวรไม่ใช่ครับ มันมีโอกาสที่จะเป็น down trend ลงมาได้ ทุกขณะ เพราะ ราคาของหุ้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแรงซื้อแรงขาย ถ้าเกิดมันมีแรงขายเยอะเนี่ยอย่างจุด D เนี่ยมีแรงขายเยอะมันก็เลย ร่วงลงมาถึงจุด E นะครับ เราก็จะเห็นว่า Rebound กับ Reversal มันต่างกันตรงนี้นะครับ ต่อไป มาคุยถึงเรื่อง liquidity มันเกี่ยวข้องกับ horizontal line แล้วก็จะมีเรื่อง stop hunt เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ตรงนี้นี่ เอา อ๋อยังมี เรื่อง stop loss cut loss เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยกับในในเส้น horizontal line นะครับ เราก็จะพูด ยาวไปเลย ตรงนี้เอามีอีก มีเรื่อง gap เข้ามาเกี่ยวข้อง กับ resistance line ด้วย เอาพูดยาวไปสามเรื่องสี่เรื่อง พร้อมกันเลย ก็ใช้กราฟ GCAP นะครับ มาอธิบายก็แล้วกัน ผมก็ ทำเป็นแผนผังทำเป็นอะไรให้ให้ให้มัน ให้มันเข้าใจได้ภายในกราฟเดียวเลย ที่ยก GCAP มาไม่ใช่อะไรเพราะว่าเห็นว่า กราฟตรงนี้มันครบองค์ประกอบที่จะพูด ให้ฟังแล้วก็มันมันครบทุกเรื่องเลยนะครับ เริ่มเริ่มกราฟของ GCAP ใน time frame day เป็นกราฟปัจจุบันเราเนี่ยครับ เเริ่มต้นเอาจากจุดที่หนึ่งก็แล้วกัน จุดที่หนึ่งเนี่ย มัน มันเกิดจาก downtrend ตัวกราฟเนี่ย ร่วงลงมา ร่วงลงมาถึงจุดที่หนึ่ง แล้วจุดที่หนึ่งเนี่ยก็ rebound ขึ้นไป การที่จุดที่หนึ่ง rebound ขึ้นไปปั๊บเราตีเส้น ตีเส้น support line เส้นแนวรับเนี่ย ได้เส้นหนึ่ง เมื่อมัน rebound ขึ้นไปแล้ว แล้วก็ปักหัวกลับลงมาที่เดิมเนี่ยมามาจุดที่สองเนี่ย ก็คือ การกลับมา ทดสอบแนวรับ มันไม่ไม่หลุดแนวรับ แล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับ เด้งขึ้นไปปั๊บเนี่ย แล้วตรงช่วงตรงเนี้ย ไม่รู้มีข่าวอะไร ยังไม่ได้ไปตรวจสอบเหมือนกัน ก็เปิดกระโดดเลย กระโดดขึ้นไปสูงเลย เขาเรียกว่าเป็นการสร้าง gap ขึ้นมา gap ก็คือช่องว่าง หรือภาษาหุ้นเนี่ยก็จะเรียก window ก็คือเปิดช่องว่างตรงนี้ไว้ หุ้นพุ่งทะยานพูดพูดพูดสูงขึ้นไปเลย จากจุดนี้ก็มีแรงขายก็หุ้นก็ร่วงลงมา แล้วก็มีแรงซื้อขึ้นไปอีก แล้วก็มาสร้าง gap ตรงนี้อีกเนี่ย ก็แสดงว่ามันต้องมีข่าวอะไรเนี่ย ที่ทำหุ้นให้ให้มันราคามันพุ่งขึ้นไปนะครับ ตรงนี้พุ่งขึ้นไปแล้วเนี่ยก็มีแรงขายกดทับลงมา มาปิด gap เนี่ยลักษณะแบบนี้คือปิด gap สมบูรณ์เรียบร้อยปิดช่องว่างตรงนี้ แล้วก็ร่วงลงมา ร่วงลงมาถึงเส้นเส้นแนวตรงนี้แนวต้านกลายเป็นแนวรับแล้ว เพราะว่านี่แท่งแดงแท่งนี้ทะลุแนวต้านร่วงลงมาเนี่ย ก็ถือว่ามันมาทดสอบแนวรับ หลุดแนวรับ หลุดแนวรับแล้ว วันต่อมาเนี่ย หุ้นสวนทางขึ้นมา แต่ว่าไม่สามารถผ่าน แนวต้านตรงนี้ได้ พอวันต่อมาก็ผ่านได้ทะลุไปเนี่ย ตรงจุดนี้เขาจะเรียกว่า stop hunt stop hunt มันก็เหมือนกับเป็นกับดักหุ้น มันมี inducement ภาษาอังกฤษเรียกว่า inducement มันเป็นหลุมพราง คือแทนที่หุ้น down trend ลงมาแล้วเนี่ย มันก็จะร่วงลงมาทดสอบแนวรับเนี่ยมันมันร่วงลงมานิดเดียว เหมือนกับการหลอกกิน stop loss ของนักลงทุนสายเทรดเก็งกำไรเนี่ย หลอกให้ stop loss แต่จริงๆหุ้นสวนทางขึ้นไป สวนทางขึ้นไปปั๊บเนี่ยมีข่าวดีอีกเนี่ยตรงเนี้ยมันต้องมีข่าวดีอะไรสักอย่าง ถึงกระโดดเปิด gap ขึ้นไปอีก พุ่งจูดขึ้นไปเนี่ยข้างบนเนี่ยแล้วก็มีแรงกดทับขายลงมาอีกเนี่ย มาปิด gap จนมิดเลย แล้วก็ทำลักษณะ sideway ออกไปเรื่อยๆ แล้วก็ตรงตรงนี้สอง สาม สี่แท่งตรงนี้เนี่ย มีแรงขายมาก หุ้นร่วงลงมา ทดสอบแนวรับก็ไม่หลุดแนวรับ แล้วก็มีการ rebound ขึ้นไป ลงมาทดสอบแนวรับอีก แล้วก็ กลับตัวเนี่ยเขาเนี่ย rebound ขึ้นพักแล้วก็แทงทะลุขึ้นไปมาพักทะลุคือขึ้นไปเนี่ย อันนี้ก็เป็นทั้ง rebound แล้วก็ reversal แล้วก็ไปพักตัวอยู่โซนบน ปั๊บปั๊บปั๊บเนี่ยก็มีแรงขายสองแท่งนี้ แรงขายอย่างรุนแรงเลยเนี่ย สังเกตดูแท่งแท่งเทียนก็จะเป็นแท่งสีแดงยาว แต่ก็มีแรงซื้อกลับเข้าไปสวนกันไปสวนกันมาเนี่ยครับ จน จนต้องกลับลงมา test แนวรับอีก แล้วก็มาเกิด stop hunt ตรงนี้อีก หลอกกิน stop loss ของ พวกสายเทรดเก็งกำไร technical analysis เนี่ยก็จะเรียกว่า stop hunt เป็นหลุมพราง แต่ว่า stop hunt ตรงนี้ หลอกกินได้นิดเดียว แต่ว่าไม่ได้หลอกนานน่ะก็หลอกจริงเลยคราวนี้ ร่วงหุ้นร่วงลงมา ลงมาปั๊บลงมาปั๊บก็กลับมาทดสอบ แนวรับที่จุดเดิมเนี่ยบริเวณ หนึ่งจุดศูนย์สาม บาท ก็ผมให้เลขไว้ว่าเป็นเป็นจุด A เพราะฉะนั้นแนวรับตรงนี้ ก็สำคัญเพราะว่ายังไม่หลุดยังไม่หลุดแนวรับ ตรงนี้ที่เป็นแนวต้าน ก็ต้านอยู่บ้าง ต้านไม่อยู่บ้าง แล้วก็เปลี่ยนกลับไปกลับมาเป็นทั้งแนวรับเป็นทั้งแนวต้านนะฮะหลอกกิน stop hunt เนี่ยก็ ก็สองครั้งแล้ว ก็แสดงว่าตรงนี้มันเป็น แนวรับที่สำคัญด้วยนะครับ เป็นแนวต้านที่สำคัญด้วย มีความแข็งแกร่ง นะครับ หุ้น ในจุด A ตรงนี้ ไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดก็มีการเด้ง rebound ขึ้นไป ไปถึงจุด B ไปถึงจุด B แล้วก็ในแท่งปัจจุบันเนี่ย ตอนนี้ปิดที่ราคา หนึ่งจุดหนึ่งหก บาทเนี่ย แท่งสุดท้ายเนี่ย มีความพยายามที่จะ ฝ่าแนวต้านขึ้นไป แต่ว่ามันมีแรงขายกดดันลงมาเนี่ย ก็เลยมาปิดเป็นแท่งแดง นะครับ ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย ก็จะ อธิบายให้พวกเราเข้าใจได้ในเรื่องของแนวรับแนวต้าน ทั้งเรื่อง gap แล้วก็ทั้งเรื่อง แนวรับ แนวต้านที่มันมีนัยยะสำคัญเนี่ย แข็งแกร่ง เพราะฉะนั้นแนวรับตรงนี้ แนวต้านตรงนี้เนี่ย มันจะไปเกี่ยวพัน กับในเรื่องของ liquidity liquidity เนี่ยมันก็คือสภาพคล่องก็คือปริมาณหุ้น volume ของหุ้น ที่ มันเทรดกันอยู่ในตลาดเนี่ย ช่วง gap เนี่ย การที่ gap มันจะเปิด gap กระโดดเปิด gap ขึ้นไปได้เนี่ยมันไปทั้ง volume นะครับ มันมี volume สูงมากเลย ไม่อย่างนั้นไม่สามารถกระโดดไปเปิด gap ได้ขนาดนี้นะ liquidity สูง แล้วก็ตอนมันขากลับลงมาทำ stop hunt เนี่ย ก็ ส่วนใหญ่ ลงมาปั๊บเนี่ย มันมี liquidity สูง แต่จริงๆต้องดูสถานการณ์ ในขณะนั้นเนี่ย มันร่วงลงมาเนี่ยมันลงมาพร้อม volume หรือเปล่า โดยปกติแล้วจะหลอกกิน stop hunt เนี่ย มันจะลงมา volume มันไม่ไม่ค่อยสูงหรอก เพราะมันจะหลอกกินน่ะ เพราะฉะนั้นลงมาปั๊บแล้วมันก็ volume มันจะ สวนกลับ เพราะฉะนั้น liquidity ตรงบริเวณ stop hunt เนี่ยจะมีความสำคัญ มันจะหลอกไม่หลอก แต่ตรงบริเวณที่มันเปิด gap ขึ้นไปเนี่ย liquidity สูงแน่นอน นะครับ ขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมฮะ จุดสำคัญ ตรง gap นี่แหละ มันแสดงถึง liquidity เนี่ยมันมันสูงมาก เนี่ยตรงเนี้ยที่รับอยู่ที่รับอยู่เนี่ย ก็แสดงว่า liquidity เนี่ยมันสูง แล้วก็คนที่ถือหุ้นถืออะไรอยู่ตรงนี้ก็ไม่ยอมให้ มันร่วงลงมาเนี่ยคนก็จะกองอยู่ตรงนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ย เนี่ยสังเกตดูมา stop hunt ตรงนี้ เนี่ยมันลงมา ลงมาปั๊บเนี่ยผมว่าลงมาพร้อม volume แน่นอน หลอกกิน stop hunt stop loss เราได้แป๊บเดียวอะแล้วก็ลงมาจริงๆเนี่ย แล้วก็ลงมาตรงนี้ liquidity ก็ต้องสูง เพราะว่าดูในจุดที่หนึ่งจุดที่สองมันรับอยู่ ตรงนี้ก็ยังรับอยู่อยู่ หุ้นก็ rebound ขึ้นไปจนถึงจุด B ครับ ความสำคัญของ horizontal line สำหรับ graph technical เนี่ย มันก็ มี คร่าวๆขนาดนี้แหละครับ ก็เอามาให้ดู ก็จะมือใหม่ ก็ควรจะทำความเข้าใจตรงนี้นะครับ เคล็ดลับที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ก็คืออยากจะเน้นไปที่ liquidity เราไม่จำเป็นต้องไปหา indicator แล้วก็ไปใส่ลงในกราฟให้มันวุ่นวายแล้วมันมี volume อะไรเท่าไหร่ เราดูที่ horizontal line เนี่ย เส้น แนวรับแนวต้านเนี่ย เราเรา นั่นได้เลย ว่า ยังไง liquidity นะมันสูงแน่นอนนะโดยเฉพาะเรื่อง gap เนี่ย ไม่ต้องไปตีแนวรับแนวต้านก็ได้ สายเทคนิคเราจะต้องรู้เลยว่าเนี่ยเปิด gap ขึ้นไปเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย liquidity สูงแน่นอน ส่วนไอ้บริเวณก่อนที่มันจะเปิด gap ขึ้นไปเนี่ยไอ้ตรงเนี้ย liquidity มันสูงแน่นอน มันยกพรวดขึ้นไปเนี่ย มันยกไปได้แสดงว่ามันยกไปทั้ง volume ครับ แล้วก็ไอ้ที่มันมันตกลงมาเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยตรงจุดเนี้ย มันร่วงลงมาเนี่ยมันไม่ใช่ร่วงเฉยๆมันก็ร่วงลงมาทั้ง volume เนี่ยดูดูตรงเนี้ย เส้นแดงตรงเนี้ยสองแท่งแดงสองแท่งเนี่ย ลงมาทั้ง volume ครับ เพราะฉะนั้นมือใหม่เนี่ยก็มักจะไม่ค่อยรู้หรอกว่าไอ้ความสำคัญของ gap กับไอ้เส้น horizontal line เนี่ยมันมันสัมพันธ์กันจงตรง liquidity เนี่ยแหละครับ แล้วมือเก่าก็ไม่จำเป็นต้องไปตีเส้นละเรารู้เลยตรงไหนมี gap มีอะไรเนี่ย liquidity มันสูงนะครับ ก็ตรงจุด A เนี่ยก็เรียกว่า buy on dip ถ้าใครอยากจะลงทุนในหุ้นหรือจะซื้อหุ้นเนี่ยก็มีซื้อตรง buy on dip ก็คือมันลงมามัน dip ลงมาต่ำแล้วเนี่ยก็มาซื้อในบริเวณเนี้ยก็ค่อนข้างจะปลอดภัย เพราะว่าแนวรับมันก็รับอยู่ ถ้าสมมติว่าแรงขายมันมากจริงๆเนี่ยมันก็รับไม่อยู่ก็ต้องร่วงจาก หนึ่งจุดศูนย์สาม ลงไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าซื้อ buy on dip ใครที่ซื้อ buy on dip ก็สบายไปละ หุ้นก็ rebound ขึ้นไป rebound ขึ้นไปถึงจุด B แต่ก็จะมีนักเทรดเก็งกำไรอีก กลุ่มหนึ่งก็ไม่ไม่ชอบ buy on dip เพราะมันไม่รู้อ่ะบางทีมันอาจจะร่วง แต่ว่าถ้าเล่นแบบไปซื้อตรงตรงจุด B เนี่ยเขาเรียกว่าไปซื้อตรง break out คือรอมันจะทะลุแนวต้านเนี่ยก็คือแท่งสุดท้ายนี่แหละครับ ซื้อแบบ break out ซื้อแล้วหุ้นมันก็ทะลุแนวต้านขึ้นไป แต่บังเอิญโชคไม่ดี ซื้อแล้วหุ้นมันไม่ไปจริง มันมีแรงขายกดทับลงมาเนี่ย เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อตรงจุด break out นี่ก็บางคนก็เห็นว่าหุ้นไม่ไปก็ออก stop ออกมา หรือบางคนก็เห็นว่ามัน หนึ่งจุดหนึ่งแปดเนี่ยมันมันเป็นแนวรับนะ หนึ่งจุดหนึ่งหก ที่มันปิดอยู่มันสองสตางค์เองก็อาจจะยังไม่ออก ก็รอดูท่าทีของวันต่อไป ถ้าวันต่อไปมันอาจจะเบรกขึ้นไปอีกก็ได้นะก็ต้องดูvolume liquidity มันเยอะนะครับ ตรงนี้มันสามารถจะเปลี่ยนทิศทางได้ตลอด ก็ไม่ใช่เห็นเขียวเห็นแดงอะไรแล้วมันจะไปตาม price pattern ของมันเนี่ยมันเดี๋ยวนี้ pattern ต่างๆเนี่ยคนมันหลอกกันได้หมด หลอกกันได้หมดอ่ะเขาจะเรียกว่ามันหลอกกินเราเนี่ย เพราะว่า liquidity มันเป็นสภาพคล่องอ่ะมันมีปริมาณ volume ของหุ้นอยู่บริเวณแนวแถวแนวรับแนวต้านเนี่ย มันมาก แล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนทิศทาง เพราะฉะนั้นพวก market makers หรือ trader ต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นเป็นตัวที่จะทำให้ทิศทางของหุ้นเนี่ยมันทะลุผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยมันจะไปพร้อม volume หรือไม่พร้อม volume อ่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะมีการวางกับดักขุดหลุมเป็น inducement หลอกกิน stop loss ไปเรื่อยบริเวณแนวรับแนวต้านเนี่ยก็หลอกกินก็จะทำ overlap มา overlap ปั๊บก็เด้งสวนบางทีภาษานักเลงหุ้นก็บอกมันมันเด้งใส่หน้า ก็ พยายามดู liquidity ตรงนี้ให้ดีนะครับ แนวรับแนวต้านเนี่ยก็จะเป็นแนวรับแนวต้านที่มันมีนัยยะสำคัญ บริเวณ gap นะครับสำคัญมากเลย liquidity สูงดังนั้นการใช้ technical analysis เนี่ยดูกราฟก็มันมันทำนายไม่ได้แม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ กราฟมันมันก็เดี๋ยวนี้คนสร้างกราฟได้ กราฟมันไม่เคยหลอกใครอะแต่ว่าคนมันสร้างกราฟมาหลอกพวกเราได้อะเดี๋ยวนี้โลกมันทันสมัยขึ้นมันมันใช้ robot เทรดกันแล้ว ไม่ใช่ใช้มือจิ้ม เคาะขวาเคาะซ้าย เดี๋ยวนี้ robot มันทำแทนคนแล้วมันก็ฉลาดคนก็จะหาไอ้ตัวพวกนี้มา มันก็ใครเป็นเทรดเดอร์ในสมัยนี้ก็ลำบากหน่อยนะครับสู้กับ robot อะสู้ยากนะ ส่วนสาย fundamental สายพื้นฐานเนี่ยก็มาหาซื้อหุ้นที่มันดีประเมินมูลค่าหุ้น valuation ดีๆ นะครับ ยิ่งได้ margin of safety เยอะๆเนี่ยก็หาซื้อหุ้นแบบนี้ก็ค่อนข้างจะปลอดภัย เอาละครับ วันนี้ก็พอจะให้มือใหม่ได้เห็นความสำคัญของ horizontal line แล้วก็กราฟ technical analysis ก็มันก็จริงๆ กราฟมันก็ยังเป็นเครื่องมือที่สำคัญอยู่ แต่ก็อย่าไปเชื่อ price pattern price action อะทฤษฎีเก่าๆ บางทีก็ต้องใช้ทฤษฎีใหม่ๆ ขึ้นมาบ้างเนี่ยอย่าง liquidity เนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปไปหา volume indicator มาดูหรอกแค่ดูตาเปล่าที่กราฟนี่ก็พอจะรู้แล้วว่า volume มันสูงนะครับ ก็ใครถ้าชอบวิธีวิเคราะห์แบบป๋าเนตรเทรดหุ้นเนี่ยก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เอาก็แล้วกันนะครับ ติดตามในช่อง YouTube ให้ด้วย ถ้าต้องการจะเข้ามาเป็นสมาชิกในกลุ่มป๋าเนตรเทรดหุ้นก็มันจะมีกลุ่มส่วนตัวอยู่ ก็ถ้าเข้าไปดูในกลุ่มเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดที่ผมพูดไปอ่ะแต่ว่ามันจะเป็นภาษาภาษาหนังสือ ภาษาในคลิปมันเป็นภาษาพูด แต่ภาษาหนังสือเนี่ยจะละเอียดมากกว่านะครับ แล้วก็ท่านสามารถจะไป Copy เอาไปเก็บไว้เป็นข้อมูลส่วนตัว หรือว่าถ้าเป็นสมาชิกแล้วก็ไม่ต้องเก็บก็ได้ เพราะว่าไอ้ตรงนี้ก็มีรายละเอียดสำคัญเยอะมาก ทุกคลิปทุกหุ้น ผมก็จะมีรายละเอียดในการพูดในคลิปนะอยู่อยู่ในกลุ่มป๋าเนตรเทรดหุ้นไว้นะครับ มีหุ้นต่างๆเนี่ย ผมก็จะทำเป็นคู่มือไว้เนี่ย ตอนนี้กำลังเริ่มทำแล้วก็จะรายละเอียดต่างๆ หุ้นที่น่าสนใจผมจะเอามาเก็บไว้ตรงนี้ ใครสนใจก็ กด คลิกลิงก์ ด้านล่าง ผมก็จะมากดรับให้เข้ามาเป็นสมาชิก ในกลุ่ม ป๋าเนตรเทรดหุ้นตอนนี้มีอยู่ห้าร้อยยี่สิบคน ก็ยังไม่ได้เข้าไปดูว่ามีคนขอเข้ามาเพิ่ม มากน้อยเท่าไหร่ แต่ว่าคนก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ ก็เทรดหุ้นกันอย่าง ระทึกใจอยู่ bank run จบไปหรือยังก็ไม่รู้อะ fund flow ต่างชาติขายหุ้นมันก็ขายอยู่เหมือนเดิมอะเพราะวิกฤต การเงิน มันคนก็ หนีจากดอลลาร์ไปเข้าทองคำ แล้วก็คริปโตก็ rebound ขึ้นมาตลาดหุ้นก็ rebound ตลาดไทยก็ ตกจาก พันหกร้อย มา จะขึ้น พันหกร้อย จุดวันนี้ได้หรือเปล่าก็ ก็ไม่รู้ก็ดูเอากันแล้วกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ